มาที่บูธอิวซุนะครับเครื่องยนต์ใหม่เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยเครื่องยนต์2.2 DDI นะครับมาถึงก็เจอใบโปรโมชั่นก่อนเลย0.99%้ากอเหรือผ่อนสำหรับปีแรกนะครับ9,000เท่าไหรเนี่ยก็ไปคูณเอไปดูเอานะครับโปรโมชั่นนี้ถึง10ธันวาเท่านั้นนะครับก็มาดูในส่วนของตัวจริงๆตัวเครื่องยนต์หรืออะไรเงี้ยเราพาไปทดสอบที่สนามช้างกันมาแล้วนะเป็นรถที่2.2นะ มันจะแตกต่างก็เป็นธรรมดาเครื่องมันจะแรงกว่าตัวที่เป็น1.9นะครับแล้วก็แต่ว่ายังไม่แรงเท่า3.0นะครับแต่ว่ามีความประหยัดมีเรียกว่าอะไรอะ่ะมีแรงม้าก,กําลังดีนะครับไม่มากไม่มายไม่เหมือนตัวที่เป็น3.0นะสามชูอาราจจะแบบว่าอาจจะว่ามันจะตึงไปหน่อยมันอาจจะบริโภคน้ำมันมากกว่าตัว2.2ไปหน่อยเขาก็เลยเอา2.2มาเติตจจมเต็มตรงนี้ครับแต่ว่ารู1.9ยังมีขายอยู่ตัว3.0ยังมีขายอยู่ นะครับแล้วก Get ็อันนี้จะเป็นทั้งหมดของตัวที่เป็น22 Max Force นะครับ DDI นะก็จังมีหมดครบนะไม่ว่าจะเป็นตัว D Max นะครับจะเป็นตัว m u X นะครับมีมาให้ดูหมดเลยรวมถึงตัวที่เป็นครอบโหลดที่เป็นตัว Spark นะที่จะเป็น Spark 4x4 นะครับมี Deep l o c k ให้ด้วยนะครับด้านในก็จะเป็นอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวอันนี้เป็นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับยังมีเกียร์ธรรมดาด้วยอันี้มีตกแต่งให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างสําหรับตัวที่เป็น 4.4딥록นะครับมีตกแต่งเขาไปตกแต่งที่เป็นเวโอมีเอ็กซ์เยอะแยะมากมายนะครับแล้นี้ใช่เป็นตัวไอนะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของตัว22 Macford แล้วนะนะครับก็จะมีโลโก้ตัดด้วยขีดเขียวอะไรเงี้ยส่วนนั้นก็จะเป็นตัวอ22นะครับตัวไฮไลเดอร์นะครับที่เป็นตัวของอีซู22 Macford นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับความเป็นอีซูนะเขาจะมีในส่วนของตัวที่เป็นตกแต่งเอาเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว เซฟต้คาร์นะครับที่สามารถจูแรงม้านะครับจากเครื่อง2.2นะครับได้ถึง250แรงมา้ารวมถึงแรงบิดสูงถึง515นิวตันเมตรนะครับคันนี้แบบว่าเต็มเหนี่ยวเต็มข้อมาเลยนี่จูน250แรงม้าครับจากเครื่อง2.2แม็กฟอร์สนะก็ใครที่ชอบความเป็นนิทธสุนะครับ มาดูได้นะครับเขาจะมีการแต,แต่แตแตตงตกแต่งหลากหลายรูปแบบนะบว่าจะเป็นตัวเลดซิ่งนะครับตัวออฟโรดนะครับหรือว่าตัวธรรมดาสายครอบครัวก็มีนะครับหรือว่าใครที่อยากดูเครื่องยนต์นะครับก็เปิดดูสบายๆเลยเครื่องยนต์ไม่ซับซ้อนแรมากมายครับรวมถึงจะมีตัวนี่เลยใครอยากประสบการณ์เข้าไปนั่งในรถแบบนี้นะเขาจะใส่แว่น VR เป็นแบบนี้เลยนะครับก็ชื่นชอบมาที่บูธฮิสุเลยครับมาดูเครื่องยนต์2.2 m a c r c e กัน 雷吉兽。